แม่ไม่เก็บขยะไม่ได้หรอหนูอายคนอื่นเขาอะ เซ็งว่ะ หูแถวนี้เจริญจังเลยว่ะอยากมาอยู่แถวนี้จัง เฮ้ย ใครอะ แม่ผู้หญิงคนนั้นหน้าเหมือนหนูเลยอะ
หนูมองผิดแล้ว รีบไปจากตรงนี้กันเถอะ
โอ้ยแม่ปล่อยหนูมันอะเป็นฝาแฝดหนูใช่ไหม
แฝดอะไรกันลูก แม่ก็มีหนูคนเดียวนี่แหละ
หนูจะไม่เชื่อแม่อีกแล้ว
เชื่อแม่เถอะนะลูก เรารีบไปกันเถอะ
ไม่ต้องมาโกหกเลยนะจริงๆแล้วหนูอะเจอลูกที่แม่ซ่อนไว้ นี่ไงลูกคิดว่าหนูโง่นักเหรอ
แม่มีความจำเป็นจริงๆ แม่เลยต้องทำแบบนั้น ที่แม่ต้องยกพี่สาวหนูให้คนอื่น เพราะตอนนั้นแม่เลี้ยงไม่ไหวจริงๆ
ทำไมคนที่แม่ยกให้ไปอะถึงไม่เป็นหนูอะทำไมหนูต้องมาลำบากอะหนูต้องมาลำบากกับแม่อะวันๆต้องมานั่งเก็บขยะเหม็นก็เหม็นมีแต่คนดูถูกเหยียดหยามอะทำไมแม่เห็นแก่ตัวแบบนี้อะ แม่ดูนั่นจริงๆชีวิตแบบนั้นอะมันควรจะเป็นของหนูมากกว่าไหม